Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อกามเทพออกศึก หอมหมื่นลี้ เจ้าหน้าที่คิวปิดฮัทติดการแต่งหน้าเท่าชีวิต หากไม่ได้แต่ง เธอจะกลายสภาพเป็นผีจูออน เพราะฉะนั้นไม่ว่าวันไหนเวลาไหน ใบหน้าของเธอจะต้องจัดเต็มอยู่เสมอ ไม่มีทางที่จะเผยหน้าสดให้ใครเห็นเป็นอันขาด ด้วยเหตุนี้หอมหมื่นลี้จึงไม่กล้ามีแฟน เพราะหากมีคู่รักก็ต้องเปลือยหน้ากับผู้ชาย เธอมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่สวย และคงไม่มีผู้ชายคนไหนยอมรับใบหน้าสดของเธอได้3 ปีก่อน หอมหมื่นลี้ถูกไทม์เพื่อนเก่า พาเข้าโรงแรมปลุกปล้ำ หอมหนีออกมาในสภาพหน้ายับ และผ้าขนหนูผืนเดียว โดยมีแท็กซี่ชื่อ ปีมงคล เข้าไปช่วยไว้ ปีมงคลกลายเป็นแท็กซี่ประจำตัวของเธอนับแต่นั้น ทั้งสองสนิทกันด้วยความเพียรที่คล้ายๆกัน แท้ที่จริงปีมงคลเป็นมหาเศรษฐี ลูกเจ้าของกิจการขนส่งใหญ่ที่สุด ปีมงคลต้องการปิดบังตัวตนจากหอมหมื่นลี้ เพราะต้องการทำหนังสั้นเรื่องชีวิตของเขากับหอมหมื่นลี้ให้เสร็จ เขาอยากพิสูจน์ว่า คนบ้าแต่เปลือกอย่างหอมหมื่นลี้จะรักแท็กซี่อย่างเขาได้ หรือไม่ ช่วงเวลานั้นหอมหมื่นลี้กำลังหลงไหล พดด้วง 18 มงกุฎที่ปลอมตัวมาเป็นเศรษฐี หอมหมื่นลี้เดทกับพดด้วง และเดทกับปีมงคลไปพร้อมกัน หอมหมื่นลี้รู้สึกผูกพันกับปีมงคลมากขึ้น กว่าจะยอมทำลายเปลือกมารักกับแท็กซี่ได้ หอมหมื่นลี้ก็หวุดหวิดจะโดนพดด้วงปลุกปล้ำ ปีมงคลกำลังจะบอกความจริง แต่หนังสั้นของเขาถูก แมกโนเลีย คู่รักเก่า ส่งไปประกวดชนะรางวัล หน้าสดของหอมหมื่นลี้แพร่กระจายออกไปทั่วโลก หอมหมื่นลี้ยังพบอีกว่า ปีมงคล และแมกโนเลียมีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง หอมหมื่นลี้จึงบอกเลิกปีมงคล ปีมงคลจะตามแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ความรักแท้จะทำลาย เปลือก จนเห็นหัวใจข้างในที่แท้จริงได้ หรือไม่ โปรดติดตามชั่วโมงกันต่อใน The Cupid บริษัทรักอุตลุด ตอน กามเทพออกศึก